คนอะไรน่ารักจังแค่เพียงเจอภาพของเธอยังนึก มองที่ไรรู้สึกสบายใจ สุขหรือไทยยิ่งนัก ทำบุญใดไม่รู้นะจึงน่ารักจนฉันชักฝันละเมอโอ้ เจอภาพในหนังสือ
คนฉลาดที่แท้จริงนะคะจริงๆแล้วนะคุณรู้ไหมว่าคนฉลาดเนี่ยมันไม่ได้วัดกันด้วยแค่สติปัญญาอย่างเดียวคือจริงๆบางอย่างเนี่ยนะสติปัญญายังฝึกได้เลยคุณรู้ปะหมายความว่าถ้าคุณฝึกทักษะฝึกการคิดฝึกความจำบ่อยๆมันก็พัฒนาได้แต่หนึ่งอย่างที่ทุกคนควรพัฒนาคือฉลาดทางอารมณ์เพราะไม่ว่าวันนี้คุณจะเก่งในด้านตรรกะด้านความจำแค่ไหนถ้าวันหนึ่งที่คุณไม่ฉลาดทางอารมณ์ขึ้นมาคุณก็ทำพลาดได้เหมือนกันและพอทำพลาดก็ไม่ฉลาดแล้วไงเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นฉลาดทางอารมณ์ดีที่สุดยกตัวอย่างเช่นอะไรคุณจัดการ